คือผมอะไม่สามารถตัดสินแทนใครได้ เพราะฉะนั้นทำแล้วสบายใจไม่ลำบากทำนะครับ มันมีเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าทำมาแล้วสบายใจสบายใจเกิดบุญแล้ว บุญคือแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงสูงปุ๊บ พอเราสบายใจปุ๊บเรายิ้มเวลาพลังงานสูงพูดดีๆสิ่งดีๆก็จะวนกลับมาหาเราเองครับ
ช่วงนี้กระแสชงเชิงเข้ามาแรงพี่บ๊วยเชื่อเขาบ้างไหมครับพี่
ก็ที่ร้านนี่ชงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาชาเขียว
คนละอย่างคนละอย่างค่ะ
ก็ชงอยู่ตลอดเดอะมูเทสเข้าของซะอย่างนั้นโอเคปีชงเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เคยดูเคยถามเรื่องลัคนาถูกไหมเวลาดูจริงๆบางคนสับสนไม่รู้ลัคนาตัวเองคืออะไรลัคนาคืออย่างที่เวลาหมอดูพูดเนี่ยลัคนาราศีนั้นบางทีเกิดเดือนนี้อาจจะไม่ใช่ลัคนานี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราลัคนานี้แล้วดูดวงตัวเองว่าดาวนี้โคจรดาวนี้เข้าอ่าเข้าภพเรียกว่าวินาศคือวินาศาเตรียมตัวเลยก็เตรียมตัวระวังให้มีสติเพราะฉะนั้นการดูโหราศาสตร์มีดูแบบให้มีสติเป็นเครื่องป้องกันครับจะได้เดินทางไหนจะได้ระวังใครที่ลงวินาศาสตร์นี่ก็ให้ระวังสมมติมฤตยูเลขศูนย์ไปอยู่เรื่องของการเงินก็ให้ระวังการใช้จ่ายอันนี้คือแฟกต์มากๆเลย คือลงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบช่วงนี้อยากใช้ตังค์ช่วงนี้ทำยังไงดีนะสติสตังค์ไม่ค่อยมีเราก็ต้องใช้ใช้ใช้อ่ะพออยู่นี่ปุ๊บตั้งสติไว้อาจจะเขียนเตือนตัวเองไว้หัวนอนตื่นมาปุ๊บเจออยู่ระวังเรื่องใช้ตังค์อันนี้ช่วยได้ครับ
อืมการชงและใช้เงินแก้ปัญหาเรื่องดวงอ่ะพี่บ๊วยมันคือทางออกที่ดีไหมพี่บ๊วย
อ๋อ กำลังจะเข้าเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็จริงๆคุณไพวันพูดได้ดีมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วใช้เงินแก้ปัญหาอันเนี้ย คือผมอะไม่สามารถตัดสินแทนใครได้ เพราะฉะนั้นทำแล้วสบายใจไม่ลำบากทำนะครับ เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นตาเรามองไม่เห็นตาเนื้อเรามองไม่เห็นถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยเราพูดระดับควอนตัมฟิสิกส์เลยนะเขาบอกว่าโมเลกุลที่มันเล็กที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นอนุภาคนะมันเป็นคลื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยไม่อาจจะหายไปใน black hole ก็ได้นึกออกไหมมันไม่ได้อยู่คงที่ตลอดไปเพราะฉะนั้น มันมีเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าทำมาแล้วสบายใจสบายใจเกิดบุญแล้วบุญคือแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงสูงปุ๊บ พอเราสบายใจปุ๊บเรายิ้มสมมติเจอนักข่าวเรายิ้มเราก็จะอ๋อยิ้มทำไมมึงบ้าเปล่าไม่เป็นไรแต่พอเรายิ้มไปเรื่อยอ๋อเขาคงหวังดีกับเราอ่ะสรุปแล้วเราไม่ได้บ้าเราเป็นคนที่พลังงานสูงเพราะฉะนั้นเวลาพลังงานสูงพูดดีๆสิ่งดีๆก็จะวนกลับมาหาเราเองครับ
มันอยู่ที่เจตนามากกว่า
อืม
ถูกต้องครับ
เนาะว่าเจตนาดีอะไร
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราฟันธงใครไม่ได้เลยครับสำหรับผมแล้วก็ว่าใครไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ไปยืนใส่รองเท้าเขาจริงๆว่าเขาเจอกับประสบการณ์อะไรอยู่ครับ
อย่างทางกลับกันก็มีธุรกิจที่เปิดมาเพื่อที่จะเอามารองรับคนที่เชื่อในเรื่องของชงอะไรแบบเนี้ยตลอดเหมือนกันนะพี่บ๊วย
ก็ดีแล้วครับถือว่าเป็นเทรนด์ถือว่าเป็นเทรนด์จริงๆครับธุรกิจสายมูอย่างตอนนี้ผมเองก็ทำจริงๆนะเพราะว่าผมทำอย่างเช่นไพ่พรหมยานทำสัญจรเปิดไปตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรครับเพราะว่าคนได้มีรายได้อย่างวันนี้ลองดูได้หมอดูเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ที่ผมเปิด คอร์สในออนไลน์บ้างมีเปิดในตามต่างจังหวัดบ้างเขามาดูว่าแต่ละคนก็ดูแม่นแสดงว่าเขามีอาชีพเพิ่มมีความมั่นใจมีที่ปรึกษาตัวเองเพราะบางทีเราไปปรึกษาหมอหมอไม่ว่างเงี้ยอย่างอาจารย์พรหมยานจะปรึกษาทีตอนนี้ยาวไปถึงพฤษภาอะไรเงี้ย ทั้งนั้นได้คิวละห้าพันอย่างเงี้ยก็ยาวไปถึงพฤษภาอ่าเรียนไหมดูพึ่งพาตัวเองไหมอะไรเงี้ยก็เมื่อกี้ก็เห็นว่าผมก็เปิดดูกับน้องครีมอยู่ก็สนุกสนานกันไปก็ถือว่าเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอ่า
ตอนนี้เรียกเราเป็นหมอดูได้เลยไหมครับ
ได้ครับเป็นหมอดูได้ได้ดังหลายแสนแล้วนะจากการดู ดูไพ่ดูไพ่พรหมยานดูบ้านเวลาผมทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าเปิดสอนอะไรผมต้องเรียนก่อน
อ่า
ก็คือเหมือนทำพิธีกรเราต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจไม่อยากโชว์โง่ออกรายการถามแบบ เฮ้ยมึงรู้ป่ะเนี่ยมึงไม่รู้จริงแล้วมึงมาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวศึกษามานานแค่ไหนแล้วคะเกี่ยวกับเรื่องการดูไพ่
โอ้ตั้งแต่ทำสารพันมูอย่างที่บอกแล้วว่าทำสารพันมูปุ๊บเจตนาก่อนเจตนาเราตั้งใจแบบนี้ตั้งใจให้เป็นที่พึ่งของคนเหมือนองค์พญาวสุกรีนาคราช พอตั้งใจเสร็จปุ๊บ direction ทิศทางมันมันไปเองครับ นะตั้งใจให้เราไปแบบระดับสูงพึ่งพาพระรัตนตรัยแบบหลุดออกไปจากโลกเลยที่ไม่ต้องเพราะมันก็ทุกข์ถูกไหม
อ่า
วันนี้ก็ทุกข์ไอ้จะใส่เสื้อสีนี้ดีไหมเหมาะกับวันมงคลหรือเปล่าโบอันนี้อาจจะเล็กไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ มีคนทักคนหนึ่งมาว่าเราอาจจะทุกข์ทั้งที่กูว่ากูสวยแล้วนะมีคนว่ากูไม่สวยเอาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วใดๆก็ตามมัน
อ่า
ถ้าวันนี้เรา อย่างลากเข้าไปหาตัวเองอยู่กับตัวเองแทบไม่ต้องไปส่งใจออกไปข้างนอกมันก็ไม่ทุกข์แล้วครับ
อืมพอเป็นคนดังเองกับการที่มาดูเรื่องความเชื่อแบบไม่บ๊วยมันก็จะมีสองแง่เหมือนกันที่ถ้าเกิดตรงก็คือควรจะนับถือไปเลยถ้าเกิดไม่ตรงคนก็จะไปพูดได้เหมือนกัน
อุ้ยคนดูสามสี่รอบแล้วนะคนเดียวกันน่ะ
เออ
เพราะว่าดูแพงราคาน้อย <laughs> เวลาน้อยยอกเขาดูมาหลายรอบคือดูว่าตรง
เออ มันมันมันกดดันไหมพี่พี่บ๊วย
คือหนึ่ง การดูดวงโหราศาสตร์ก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม
นอสตราดามุสยังเขียนเป็นกรเลยถูกไหม
อืม
ใช่ไหมครับขนาดแม่หมอที่แบบตาบอดเงี้ยเขาก็เขียนเป็นปุ๊บแล้วคนตีความเองเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์คือการล่วงรู้การโคจรของดวงดาวส่งผลต่อชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าวันนี้เราจะเหนือดวงจริงก็คือพึ่งพาพระรัตนตรัยแต่ถ้าวันนี้เรายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็พึ่งข้างนอกก่อนเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเต็มที่ส่งผลต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเติมได้แล้วปุ๊บในขณะที่ไปมูด้วยก็ดูใจดูตัวเองโอ้ พอเรามีสติอยู่กับตัวเองแล้วโอ้เรามูมากไปเราจะให้คะแนนตัวเองได้ว่าโอ้ยโอ้ยเรามานั่งดูซิเราเสียตังค่านี้ไปเท่าไหร่แล้วโอ้เป็นแสนแล้วอาจจะต้อง เกิดพุทธิปัญญาเองว่าเราไม่ควรไป ทุ่มทุนขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ยครับ